สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะฮะก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะก็มีทั้งหมด สาม ท่านเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด สิงหานะก็ สาม ท่านเหมือนเดิมนะครับก็จะมี สองเก้าหนึ่งสี่ พร้อมแมกกาซีนสำรองนะครับอันนี้ใส่ได้ทั้ง สองเก้าหนึ่งสี่ และก็ เก้าหนึ่งสี่ เลยนะฮะแล้วก็กระสุน แปด นัดนะครับเพราะว่าสับหลอกลูกค้าหลายรอบ <laughs> เลยได้เป็นไททันถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นกล็อกสิบเจ็ดนะฮะของคุณชูศักดิ์หมูยานะครับหมูยานะครับผมแล้วก็เป็นกระสุนลาเก้นนะครับของคุณสามารถงามสมผลนะฮะโอเค เดี๋ยวต่อมาจะมารีวิวเรื่องระบบของ สองเก้าหนึ่งสี่ แต่บอกเลยว่าตัวนี้สวยมากนะฮะ ตัวนี้สวยมากเลยนะ สองเก้าหนึ่งสี่ สีไททันตัวนี้งามจริงๆนะครับงามจริงๆมาดูระบบกันนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะ ลูกหมดสไลด์ค้างเสียงสไลด์ดีเลยนะฮะมีระบบ safe แต่ไม่มีระบบ full นะครับปรับขึ้นมานะครับปรับขึ้นมานะ นี่นะครับผมเป็นระบบ safe นะครับไม่สามารถลั่นไกได้นะฮะมีระบบ safe นะ ลั่นไกไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าปรับลงมานะครับผมอ่าปรับลงมาลั่นไกได้ double action ได้นะครับผม double single ได้นะฮะ double single ก็ได้นะครับผมอ่า action ได้ด้วยนะครับ ก็สองเก้าหนึ่งสี่นะไม่สามารถ full auto ได้แต่ถ้าเก้าหนึ่งสี่จะสามารถ full auto ได้นะครับผมนะ แต่ขนาดจะเท่ากันเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผมอ่ากระสุน นี่กระสุนน้อยนะฮะ คัดปลอกอ่า magazine ด้วย magazine กับตัวปืนก่อนนะครับผม สามนัดนะฮะลองคัดปลอกด้วย magazine ของปืนนะฮะโอเค ดูนะครับหนึ่งนะครับผมโอ้โหติดมือเลยสองนะครับนี่เด้งขึ้นมาบนมือเลยสามนะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมลูกหมดสไลด์ค้างนะมีระบบ safe นะครับผมอย่างที่บอกนะครับ safe เนี่ยนะ นกมันง้างไว้แล้วนะครับแต่ไม่สามารถลั่นไกได้นะครับปรับลงมาลั่นไกได้นะครับผมนะโอเคเนาะก็ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวลืม magazine นะครับรีวิว magazine ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นของตัวปืนส่วนอันนี้เป็นของซองนะครับเป็นเก้าหนึ่งสี่นะเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับผมนะ อ่านี่นะฮะ หนึ่งนะครับผม สองนะฮะอันนี้เป็นแม็กสำรองนะครับแม็กสำรองนะ อ่าอันนี้แม็กกับตัวปืนเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมใช้ด้วยกันได้นะครับผมทั้งสองตัวหนึ่งนะครับผมสองนะครับเห็นไหมใช้ด้วยกันได้แต่แม็กเป็นของ อาร์ เก้าหนึ่งสี่นะแม็กเป็นของเก้าหนึ่งสี่ นะครับผมสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับผมนี่นะครับโอเคเนาะ ก็ ใส่ด้วยกันได้นะครับเก้าหนึ่งสี่กับสองเก้าหนึ่งสี่นะโอเคต่อไปเป็นกล็อกสิบเจ็ดนะฮะ กล็อกสิบเจ็ดเนี่ย ของใกล้จะหมดมากแล้วนะครับ ของใกล้จะหมดมากแล้วนะฮะ พูดง่ายๆมีไม่ถึงสิบกระบอกนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบกระบอกแล้วนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะ ถอด magazine ได้เลยนะครับ ถอด magazine ได้เลยนะฮะ เราลั่นนี่นะครับ สไลด์นะครับ เสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะดีเลย มีระบบ safe นะครับผมนะ safe ลั่นไกไม่ได้นะครับผมถ้าเราไม่เข้าโก่งไกปืนนะ ถ้าเข้าโก่งไกปืนลั่นไกได้ทันทีเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันครับสามนัดนะฮะสามนัดในหนึ่ง magazine นะ เดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับก๊อกสิบเจ็ดนะ โอเคเนาะก๊อกสิบเจ็ดนะครับผมนะ โอเคนะอ่ะใส่ใส่ดูก่อนนะครับสามนัดหนึ่ง สองสามนะฮะ โอเค เรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ กับเจ้า Glock สิบเจ็ด แอคซ่านะฮะหนึ่งนะครับผมสองนะครับสามนะฮะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับผม ลูกสุดท้ายแรง recoil นะไม่ต้องห่วงนะครับผมอ่ะเสียงสไลด์หนักแน่นเลยนะฮะระบบ safe ก็ดีนะครับ อย่างที่บอกนะ ถ้าเราไม่เข้าเต็มๆเนี่ยลั่นไกไม่ได้นะครับ โอเคนะ พร้อมลูกห้านัดนะครับผม แล้วก็เป็นลูกกระสุนของคุณสามารถงามสมพลนะครับผมห้าสิบนัดลาเก้นเดี๋ยวทำการจะส่งให้วันนี้เลยนะฮะพร้อมกัน รอวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ทั้งระบบทั้งอะไรก็ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาทุกวันเลยนะที่สนับสนุนและอุดหนุนเรามาตลอดนะครับผมนะ เราก็ขายจริงส่งจริงมาตลอดนะครับ ไม่มีไม่มีไม่ขายไม่ส่งเลยนะครับ ถึงมีปัญหาหรือติดธุระอะไรเราก็จะแจ้งทันทีนะครับผมนะ โอเคนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกด แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมขึ้นไว้ให้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอเค ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ของคุณชูศักดิ์หมูยานะฮะ แล้วก็ ของคุณสมพงษ์รัตนโสภานะฮะ แล้วก็ของคุณสามารถงามสม พลนะฮะ ก็ทั้งสามท่านนะครับ วันที่ สิบแปด นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ก็เดี๋ยวทำการจะส่งให้เลยนะครับ แพ็คเรียบร้อยแล้วทั้งสามท่านเลยนะฮะ วันนี้วันที่ สิบแปด เนาะ เดี๋ยวก็จะส่งภายในวันที่ สิบแปด สิงหาคมเลย นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube กันด้วยด้วยนะฮะ ก็สามท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ มาสั่งซื้อกันตลอดเลยนะฮะ ขอบคุณจริงนะครับที่สนับสนุนเราอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิปนะ โอเคนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ